สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนิยายธรรมหลวงพี่โชติหลวงปู่สุขและยายหวายได้จบลงไปแล้วนั้น แอดมินขอนำเสนอเกี่ยวกับนิยายธรรมอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับหลวงพี่โชติพระธุดงค์ป่ากรรมฐานที่ท่านได้จบกิจไปแล้ว แอดมินได้ขออีกเรื่องราวนิยายธรรมชีวประวัติของเสือของนายโจรนายหนึ่งที่ทิ้งอาวุธทิ้งเรื่องราวความหลังแล้วเดินตามรอยธรรมของพระอาจารย์โชติจนเขาผู้นั้นได้จบกิจเช่นกัน บุคคลนั้นคือนายสินนักเลงใหญ่แห่งทางภาคอีสานใต้ ผู้ยอมทิ้งเรื่องราวความหลังหันมาเข้าสู่ธรรมะ ท่านผู้ฟังที่เคยติดตามเรื่องราวของหลวงพี่โชติคงจะจำกันได้กับบุคคลผู้นั้น นั่นก็คือนายสิน เส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไรมาอย่างไรนั้น จะมีความทุกข์มากน้อยเพียงใด เส้นทางชีวิตจะน่าติดตามหรือไม่ แอดมินขอเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังนิยายธรรมเรื่องหลวงพี่สิน มนุษย์ทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้ทุกคนที่เกิดมาล้วนมีชีวิตที่แตกต่างกันตามนิสัยของเดิมที่กำเนิดมา หรือที่คนเรามักได้ยินกันหนาหูกับคำว่า กรรม กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คำว่ากรรมนี้พระพุทธองค์ท่านได้ทรงตรัสไว้ว่า กรรมเป็นสิ่งที่แบ่งแยกสัตว์จำแนกแจกแจงสัตว์ให้อยู่ในสถานะต่างๆเป็นคนรวยเป็นคนจน สูงต่ำดำขาว นอกจากนั้น กรรมยังจำแนกแจกแจงสัตว์ให้อยู่ในภพต่างๆทั้ง31ภพ ใน31ภพนี้กรรมเป็นตัวชี้วัดกรรมเป็นตัวนำพาเกิด กรรมในฝ่ายดีก็ส่งผลให้จุติในภพที่ดี กรรมในฝ่ายไม่ดี ก็ย่อมส่งผล ให้จุติในภพที่ไม่ดีเช่นกัน ภพทั้ง31ภพนี้ท่านเรียกว่าวัฏฏะสงสาร วัฏฏะที่วนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด แม้กรรมจะส่งผลกรรมบันดาลให้ตกอยู่ในสถานะตามวิบาก วิบากคือผลของกรรม คำว่ากรรมนี้ใครเป็นผู้มอบให้เรา ทำไมเราเกิดมา ต้องมาชดใช้กรรมใช้วิบาก ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เราถึงต้องมาชดใช้ ทางพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า ไม่มีใครเลยที่สร้างกรรมให้เรา หรือมอบให้เราฟรีๆ ไม่มีใครเลยนอกจากตัวเราเอง สร้างเองทำเอง แล้วก็ต้องชดใช้เอง หากชาตินี้ชดใช้กันไม่หมด ก็คงต้องไปว่ากันอีกในชาติหน้า ซึ่งก็ชดใช้กันไปอย่างนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กรรมเก่าก็ชดใช้ กรรมใหม่ก็ก่อขึ้น สิ่งที่ก่อกรรมใหม่เกิดขึ้น นั่นก็คือการก่อตัวตน มีตัวมีตนจึงก่อร่างสร้างกรรม และก็จะเป็นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับเราเดินอยู่ในกำแพงวงกลม ซึ่งก็วนเวียนอยู่อย่างนั้น ค้นหาจุดเริ่มต้นไม่มี ค้นหาที่สิ้นสุดก็ไม่มีเช่นกัน พระพุทธองค์ท่านจึงว่า วัฏฏะสงสารนี้มันยาวนานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หากเรายังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ เราก็จะตกอยู่ในกฎกฎหนึ่ง นั่นก็คือกฎของไตรลักษณ์ คือเมื่อมีเกิดขึ้น มันก็จะตั้งอยู่ ไม่นานมันก็จะดับไป เรียกว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นายศิลป์ก็เป็นคนคนหนึ่งที่เดินวนเวียนอยู่ในวัฏฏะแห่งนี้ ตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ ไม่ต่างอะไรจากเราทุกคน เวียนวนอยู่ในสิ่งเหล่านี้อย่างนับภพนับชาติไม่ถ้วน นายศิลป์เขาเกิดมาท่ามกลางครอบครัวของชาวนา ในสมัยที่เขาเป็นเด็ก การทำนาทำไร่ก็ไม่ได้ผลอะไรมากนัก เพราะปัญหาภัยแล้งในสมัยนั้น มันหนักหนาเหลือเกิน ปีไหนแล้งหนักๆ ถึงขั้นต้องตำน้ำกินกันเลยทีเดียว ครอบครัวของเขาก็ไม่ถือว่ายากจนหรือว่าร่ำรวยเท่าไหร่นัก ก็พอที่จะมีทำกินอยู่บ้าง แต่ผลผลิตไม่ค่อยจะได้เก็บเกี่ยวสักเท่าไหร่ แม่ของเขาเป็นคนต้มเหล้าขาย จึงมีคนมาที่บ้านเขาบ่อยๆ มาซื้อเหล้าไปดื่ม เด็กชายศิลป์จึงรู้จักมักคุ้นกับผู้ใหญ่หลายคน บางทีความสนความดื้อรั้นของเด็ก ก็มักจะขโมยเหล้าของแม่ของตน เอามาดื่มเพื่อลองชิมรสชาติ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ว่าทำไมพวกผู้ใหญ่นั้นถึงพากันดื่มนักดื่มหนา บางทีเหล้าไหหรือเหล้าสาโทที่แม่หมักไว้เป็นไหไห ก็เอามาซ่อนไว้ที่กระท่อมเถียงนา เขาก็มักจะพาชวนเพื่อนๆไปขโมยดื่มเหล้าของแม่ของตน บางครั้งด้วยรสชาติที่หวานของเหล้าสาโทฤทธิ์ของเหล้าก็ทำเอาพวกเด็กๆพากันเมาอย่างหัวทิ่มหัวต่ำอยู่ที่กระท่อมเถียงนาแห่งนั้น เมื่อมารดาหรือบิดารู้ก็จะโดนทำโทษด้วยไม้เรียวที่เหลาด้วยไม้ไผ่ ใช้เชือกผูกแขนโยงกับต้นน้อยหนา แล้วฟาดเข้าที่กลางหลังจนเลือดไหลซิบๆเด็กชายศิลป์โดนอย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้ง แต่ด้วยความที่เป็นคนรักเพื่อนรักฝูง เวลาที่แม่ของตัวเองมีอะไร ก็มักจะหอบมาแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดื่มได้กินกัน ยามที่แม่ทำขนมข้าวต้มก็จะหอบมาให้เพื่อนๆเป็นมัดๆเด็กชายศิลป์จึงเป็นที่รักของเพื่อนๆเพราะมีอะไรต่อมีอะไรให้กินเยอะแยะ แต่ก็มีบางครั้งที่เพื่อนทำให้เด็กชายศิลป์นั้นเสียความรู้สึก ยามใดที่ตนได้ก็ขวนขวายให้เพื่อนได้กิน แต่ยามใดที่เพื่อนเขามีกันกลับเก็บซ่อนเอาไว้กลัวแต่ว่าเราจะรู้ว่าเขามี ความตระหนี่ถี่เหนียวของเพื่อนบางคนนั้นก็ทำเอาเด็กชายศิลป์เสียความรู้สึกไปไม่น้อย จนบางครั้งต้องมานั่งถามตัวเองว่า คนเราเกิดมานี้จะตระหนี่ขี้เหนียวไปทำไม ในเมื่อเรามีให้เขากินเราก็ไม่เคยปิดบัง แต่พอเขามีบ้างกับซุกกับซ่อนเสียงั้น เด็กชายศิลป์จึงเป็นคนที่เกลียดคนที่มีนิสัยขี้เหนียวมากเพราะเขามองว่าคนประเภทนี้มักจะเป็นคนที่เอาเปรียบผู้อื่น กอบโกยแต่ผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง ไม่รู้จักเสียสละเผื่อแผ่ ด้วยความคิดที่ฝังใจกับเรื่องพวกนี้ ในครั้งหนึ่งจนเกิดเรื่องขึ้นมาได้ หน้าแล้งเดือน5ปีนั้นเป็นช่วงที่ใกล้จะเข้าฤดูการทำไร่ทำนาปีนั้น ลูกหว้าดกมากลูกหว้าสุกดำจนเต็มต้น เด็กๆได้ชวนกันไปปีนต้นหว้าเพื่อไปเอาลูกหว้ามากิน เด็กชายศิลป์เป็นคนที่ชอบเสียสละเป็นห่วงผู้อื่นมากกว่าตนเองจึงอาสาปีนต้นไม้ให้เพื่อนๆนั้นอยู่ด้านล่าง เพื่อรอเก็บลูกหว้าที่มันหล่นลงมาจากต้น พอเก็บผลมารวมกันได้แล้วก็ค่อยมาแบ่งกันอีกที ก่อนจะปีนต้นหว้าก็ได้ตั้งกติกาไว้ว่า ส่วนที่ได้นั้นต้องแบ่งกันคนละครึ่ง เพื่อนที่รออยู่ด้านล่างก็ตกลงกันตามนั้น เด็กชายศิลป์ก็ปีนขึ้นไปบนต้นหว้าด้วยความใจซื่อทั้งเสี่ยงชีวิตกับต้นหว้าที่สูงใหญ่ ไหนจะต้องถูกมดแดงกัดอีก เด็กชายศิลป์ปีนต้นหว้าไปก็หักเอากิ่งต้นหว้าที่มีลูกดกนั้นโยนลงไปให้เพื่อนตัวเองก็เก็บกินบนต้นบ้างเป็นบางครั้ง ความสนุกเพลิดเพลินของความเป็นเด็กที่ได้ไปปีนต้นไม้ทั้งถูกมดแดงกัดมดแดงเยี่ยวใส่จนได้พลาดตกลงมาจากต้นไม้ โชคดีที่พื้นดินนั้นยังพอมีน้ำขังอยู่บ้าง พื้นดินที่ชุ่มน้ำมันก็ไม่แข็งจนเกินไป รองรับร่างเด็กน้อยที่ร่วงลงมาจากต้นไม้นั้นได้ เด็กชายศิลป์จึงไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็จุกไปไม่น้อยอยู่เหมือนกัน เพื่อนแทนที่จะเห็นเขาตกต้นไม้แล้ว แทนที่จะวิ่งลงมาช่วย กลับพากันเก็บเอาลูกหว้า เก็บเอาไข่เอามัน เก็บได้เร็วก็ได้มาก ส่วนคนที่เจ็บตกลงมาจากต้นไม้ ไม่มีใครสนใจเลยสักคน ทั้งๆที่คนตกลงมาจากต้นไม้นั้น ก็คือคนที่เสียสละ พอเพื่อนได้ลูกหว้ามากพอแล้ว ค่อยพากันมาถามตนว่าเจ็บมากไหม และอีกอย่างที่เด็กชายศิลป์รู้สึกโกรธและเกลียดเพื่อนมาก ก็คือลูกหว้าที่หามาได้นั้น แทนที่จะแบ่งให้ตนด้วย กลับพากันเก็บเอาไข่เอามัน ไม่มีใครแบ่งให้ตนเลยสักนิด เมื่อเห็นความเห็นแก่ตัวของเพื่อน จึงได้เกิดการต่อล้อต่อเถียงกัน และในที่สุดเมื่อพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง เด็กๆก็ใช้กำลังเข้าต่อยตีกัน ผู้ใหญ่ที่เข้ามาเห็นก็ต้องจับเด็กๆแยกออกจากกัน พอได้ถามไถ่เรื่องราวว่า เด็กๆนั้นผิดใจอะไรกัน เด็กชายศิลป์คนซื่อก็ได้พูดกับผู้ใหญ่ไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เพื่อนอีก 2-3 คนกลับหาว่าตนนั้นจะไปแย่งลูกหว้าที่พวกตนนั้นเก็บได้ ความไม่ซื่อสัตย์ การไม่รักษาสัจจะและการตัดสินคดีอย่างไม่ยุติธรรมของผู้ใหญ่ จึงทำให้เด็กชายศิลป์ในตอนนั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ผู้ใหญ่ก็หาว่าเรานั้นเป็นเด็กก้าวร้าว เพื่อนก็พากันโกงเอาผลประโยชน์ไปหมด ในเหตุการณ์ครั้งนั้น เด็กชายศิลป์รู้สึกเสียใจ จนต้องมานั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้ต้นหว้าต้นนั้น ได้แต่ถามหัวใจของตัวเองว่า เราทำให้ผู้อื่นได้ แต่ทำไมคนอื่นถึงทำเพื่อเราไม่ได้ แม้แต่คำพูดที่จริงและซื่อสัตย์ พวกเขากลับไม่รักษา ยังพากันทำมารยาสาไถใส่ผู้ใหญ่ จนผู้ใหญ่ต้องมามองเรา ว่าเราเป็นเด็กไม่ดี เป็นเด็กก้าวร้าว ทั้งๆที่เราตั้งใจดี ยอมเสียสละให้ทุกคน แต่ทุกคนกลับไม่เสียสละให้เราเลยแม้แต่สักนิดเดียว เหตุการณ์นั้นมันทำให้เด็กชายศิลป์นั้นฝังใจ เห็นใครที่ขี้โกงไม่รักษาคำพูด เห็นอะไรที่ไม่ยุติธรรม เขาก็มีความรังเกียจมาก ความซื่อสัตย์ ความเที่ยงตรง และความเด็ดเดี่ยว ที่มันโดดเด่นอยู่ภายในจิตในใจ ความจริงเหล่านี้มันอาจจะใช้ได้กับเพียงไม่กี่คนเท่านั้น สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นสันดานหรือนิสัยเก่าของเด็กชายศิลป์ แม้บางคนจะมองว่ามันอาจหาญ แต่ในสังคมมนุษย์ที่มันสับสนวุ่นวาย สิ่งเหล่านี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลดีเสมอไป เพราะคำพูดตรงๆสังคมเขาไม่ชอบ มันดูแข็งก้าวเกินไป ถ้าพูดอ่อนหวานฉอเลาะสรรเสริญเยินยอ ตอแหลบ้างนิดๆ อย่างนี้สังคมเขาชอบ ความจริงจังมันดูแข็งกร้าวเกินไปสำหรับพวกเขา ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายก็จริงแต่ความจริงมากไปมันก็ใช้ไม่ได้กับสังคมที่หลอกลวง หลายครั้งที่เด็กชายศิลป์ถูกมองว่าเป็นเด็กก้าวร้าวทั้งที่จิตใจของเขามีความรักความถูกต้องฝักใฝ่ในความยุติธรรม หลังจากเหตุการณ์ที่ต่อยกับเพื่อนๆในครั้งนั้นเด็กชายศิลป์ก็เหลือเพื่อนเพียงไม่กี่คน คนอื่นที่เคยคบค้าสมาคมด้วยเขาก็ไปกระซิบกระซาบบอกกันว่า เด็กชายศิลป์นั้นเป็นคนไม่ดีบ้างขโมยเหล้าของแม่กินตั้งแต่เด็ก การทำผิดพลาดเพียงครั้งเดียวครั้งนั้นแต่ต้องถูกตีตาตาหน้าไปตลอดกาล ศาลเตี้ยที่สังคมตัดสินผู้อื่นด้วยสายตาด้วยคำพูด แม้จะอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ สังคมของพวกเราก็ยังมีแบบนี้อยู่ หลังจากเหตุการณ์นั้นนายศิลป์จึงเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยชอบไปคบค้าสมาคมกับใคร จนเด็กชายศิลป์อายุได้ 15-16 ปี เหตุการณ์ที่สะเทือนใจและสะเทือนขวัญก็ได้เกิดขึ้นกับเขา ในปีที่หน้าแล้งก็ถือว่ายากลำบากมากพอแล้ว มันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติซึ่งมนุษย์ ก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับมันได้อยู่แล้ว ทุกวันทุกเดือนชาวนาเกษตรกรก็ได้แต่เฝ้ารอคอยฟ้าฝน แม้จะถึงเดือน 5 เดือน 6 ถึงฤดูกาลทำนาแล้วฟ้าฝนก็ยังไม่เคยพรั่งพรมลงมาสักที พื้นดินที่แตกแห้งแล้งขาดหญ้าทำให้วัวควายนั้นอดอยาก จนมาบางครั้งบางครอบครัวก็ต้องยอมล้มวัวล้มควายในคอกของตน เพื่อแล่เอาเนื้อของมัน เป็นเนื้อสดบ้างเป็นเนื้อตากแห้งบ้าง หาไปหาแลกข้าวในถิ่นที่อุดมสมบูรณ์กว่า ครอบครัวของนายศิลป์ก็ไม่ต่างอะไรจากครอบครัวอื่น ก็ต้องยอมล้มวัวล้มควายของตนบางตัว บางครั้งก็ต้องยอมจำใจ แม้จะมีความสงสารพวกมันอยู่เหมือนกัน แต่เพื่อความอยู่รอดก็ต้องยอมล้มวัวล้มควายของตน น้ำตาของสัตว์ของผู้อ่อนแอ ย่อมหลั่งไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย ในการสูญเสียวัวควายแต่ละตัวแต่ละฝูง ลูกต้องเสียแม่แม่ต้องเสียลูก สัตว์ที่ไม่มีหนทางหลีกเลี่ยงหลีกหนีหรือต่อสู้ ต้องสังเวยชีวิต ให้กับความอดอยากของพวกมนุษย์ ในปีที่แห้งแล้งหนักวัวควายตายตัวแล้วตัวเล่า น้ำตาแห่งความพลัดพราก หลั่งไหลออกมาดั่งสายน้ำ วัวน้อยที่แม่ถูกฆ่าต้องวิ่งหาดูดนมกับแม่วัวตัวอื่น วิบากกรรมของสัตว์ต่างสับสนวุ่นวายอลหม่าน ความทุกข์ยากทรมานจากความอดอยาก ธรรมชาติลงโทษอย่างนั้นยังไม่พอ ยังมีพวกใจบาปหยาบช้ามาก่อเวรสร้างกรรม จี้ปล้นลักทรัพย์ซ้ำเติมเข้าไปอีก ตั้งกันเป็นเสือเป็นกกออกปล้นวัวควายของชาวบ้าน สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้า จากทุกภัยจากทางธรรมชาติยังต้องมาทุกข์กับน้ำมือของพวกมนุษย์ด้วยกันอีก หลายครอบครัวที่ถูกโจรปล้นไปก็ทำเอาแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ครอบครัวของนายสินก็ไม่ต่างอะไรจากครอบครัวที่ถูกปล้น ในคืนหนึ่งพวกโจรมาขึ้นบ้าน มันมาด้วยกันเกือบ20 คน มันมาปล้นเอาวัวเอาควายไปหมด ทั้งที่วัวควายเหล่านั้นก็พากันอดอยาก ก่อนหน้านั้นพ่อของนายสินได้พูดกับเครือญาติว่าจะล้มวัวสัก 2-3 ตัว เพื่อนำเนื้อมันไปขาย ให้มาช่วยกันล้มหน่อย แต่ยังไม่ทันที่จะได้จัดการกับวัว3 ตัวนั้น พวกโจรก็เข้ามาปล้นเสียก่อน แม่ของนายสินเป็นคนที่มีเชื้อสายจากเจ๊กจากแก้ว อะไรที่เป็นสมบัติของตนถูกปล้นออกไปต่อหน้าต่อตานั้น โดยนิสัยที่เป็นพวกแก้วจึงไม่ยอมให้พวกโจรนั้นเอาทรัพย์สินของตนนั้นไปง่ายๆ นางเข้าขัดขวางและด่าพวกโจรสารพัดสารเพ เพื่อเหนี่ยวรั้งทรัพย์สินสมบัติของตัวเองเอาไว้ พวกโจรมันก็ไม่เสียเวลากับเรื่องเหล่านี้ มันได้ลากตัวแม่ของนายสินไปด้วย ด้วยความที่เป็นคนที่มีเชื้อสายแก้วจึงมีผิวพรรณดี หน้าตาสวยผิวขาว อายุของแม่นายสินในตอนนั้นก็ประมาณ30 กว่าๆจึงต้องตาต้องใจพวกโจรยิ่งนัก มันลากเอาแม่ของนายสินไปข่มขืน แม้ผู้เป็นบิดาจะร้องขออ้อนวอนเพียงใด พวกโจรก็ไม่ยอมปล่อย ซ้ำยังมันใช้ปืนลูกซองยิงแสกหน้าผู้เป็นบิดาของนายสินตายอย่างต่อหน้าต่อตาของผู้เป็นลูกชาย มารดาก็ถูกข่มขืน พอหนำใจแล้วมันก็จัดการฆ่าทิ้งเสีย การสูญเสียในครั้งนั้น มันทำให้หนุ่มน้อยสินอยากจะฆ่าบั่นคอพวกมันให้ตายไปให้หมด มันปล้นเอาทรัพย์สินอย่างเดียวก็ไม่พอ มันยังมาทำลายชีวิตคนในครอบครัวของตนอีก นายสินในตอนนั้นอยากจะฆ่าตัวตายตามบิดามารดาของตนไป แต่ที่ความแค้นมันฝังลึกฝังแน่นอยู่ในอก มันบอกกับเขาว่า เอ็งยังตายไม่ได้ ตราบใดที่พวกโจรสัตว์นรกพวกนั้นยังไม่ตาย หนุ่มน้อยสินกัดฟันทั้งน้ำตา หลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต นายสินเหลือแค่เพียงพี่ชายอีกคน ซึ่งตอนนี้ผู้เป็นพี่ชายก็ได้มีครอบครัวแล้ว การที่จะล้างแค้นให้กับพ่อแม่นั้น ผู้เป็นพี่ชายคงไม่เอาด้วย ยิ่งเขามีลูกน้อย เขาก็จะมีวิธีคิดไปอีกอย่าง ความคับแค้นใจจึงตกอยู่กับนายสินแต่เพียงผู้เดียว เขาพยายามสืบข่าวถามหากับกลุ่มโจรพวกนั้น ชีวิตที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มกระทง กับการที่เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต จิตใจหมกมุ่นกับการสืบข่าวตามหากลุ่มโจรพวกนั้นอยู่เป็นแรมปี จนได้รู้ว่าโจรพวกนั้นเป็นใคร พวกมันอยู่ที่ไหน นายสินต้องซัดเซพเนจรออกจากบ้าน แม้โจรพวกนั้นมันจะอยู่ไกลแค่ไหนเขาก็จะตามไปให้ถึง จิตใจหมกมุ่นอยู่แต่ความโกรธแค้นถ้าหากว่าตนไม่ได้แก้แค้นในชาตินี้ คงตายตาไม่หลับ แต่ตนก็มีเพียงหนึ่งชีวิตอาวุธและกำลังก็ไม่มีที่จะเข้าไปต่อกรกับพวกมัน ก็ได้แต่เฝ้าเก็บกดอยู่ภายในใจ ไฟแห่งความคับแค้นมันลุกไหม้สุมอกอยู่ตลอดเวลา จะพึ่งพาคนจากทางการกฎหมายก็ไม่ได้ช่วยคลี่คลายอะไรให้กับคนจน นายสินจึงต้องทนดิ้นรนสืบข่าวถามหาด้วยวิธีของตัวเอง บางครั้งต้องนอนกลางดินกินกลางทรายนอนแหงนหน้ามองดูท้องฟ้าที่มีดาวดาระดาเต็มท้องนภา หักใบไม้ใบกล้วยมาห่มแทนผ้าห่ม วันเวลาก็ผ่านไปหลายปีจนหนุ่มน้อยสินเติบโตเป็นหนุ่มใหญ่อย่างเต็มตัว เขาได้มีโอกาสเข้าร่วมกับกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่ง ออกหาปล้นทรัพย์สินของชาวบ้าน แม้จะรู้ว่ามันไม่ถูกต้องสำหรับใจตนมากนัก เพราะชีวิตครอบครัวของตนก็ถูกกระทำมาเช่นนี้เหมือนกัน แต่นายสินก็ใช้แผนการที่ว่าอยากได้ชีวิตของเสือก็ต้องเข้าไปในถ้ำเสือ การที่เกิดมาเป็นคนจริงจังและจริงใจเป็นคนที่มีคำพูดตรง จนบางคนมองเขาว่าเป็นคนที่ตึงเกินไปแต่เขาก็ไม่สนใจจนได้กลายเป็นใหญ่ในหัวหน้ากลุ่มโจรในพวกนั้น เพราะเป็นคนจริงจึงทำให้หลายคนนั้นกลัว โชคชะตาชีวิตลมเพลมพัดจากคนที่ถูกกลุ่มโจรปล้นบ้านจนครอบครัวล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัวแต่เขากลับมาเป็นโจรเสียเองชีวิตของคนเหล่านี้มันช่างย้อนแย้งยิ่งหนัก วิบากกรรมของสัตว์ถูกขีดให้เดินไปตามเส้น นายสินหัวหน้าโจร เลือกปล้นแต่คนที่ตะหนีขี้เหนียวเพราะคนประเภทนี้นายสินจำฝังใจตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก เขาเกลียดคนประเภทนี้เข้าไส้ เพราะชีวิตตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก ถูกแต่คนประเภทนี้เอารัดเอาเปรียบ แม้จะเป็นโจรเป็นเสือมือที่กำด้ามปืนก็ไม่เคยเหนี่ยวไกใส่หัวของใคร ไม่เคยใช้ลูกปืนปิดชีพของคนแม้ว่าเจ้าทุกข์จะขัดขืนหรือต่อสู้ก็แค่ตบแค่ตีแค่ต่อยให้เจ้าทุกข์สลบไปเท่านั้น และในที่สุดการเป็นโจรอยู่หลายปีก็ได้มาเจอกับกลุ่มโจรอีกกลุ่ม ที่เคยปล้นครอบครัวของตนเมื่อหลายปีก่อน นายสินเข้าตีสนิทชิดเชื้อเดินเข้าถ้ำเสืออย่างไม่หวั่นเกรงกับอำนาจของเสือเก่า ทุกคนต่างยอมรับฝีมือของนายสินเขาไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆติดตัวเอาซะเลย แม้แต่เหรียญพระเครื่องสักองค์ก็ไม่มี ผ้ายันลวดลายในร่างกายก็ไม่เคยสัก แตกต่างกับกลุ่มโจรผู้อื่น ซึ่งก็มีเครื่องห้อยจนเต็มคอ หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้หลวงพ่อเหนียวหลวงพ่อหายตัวได้บ้าง ทั้งวิชาอาคมต่างๆ แต่นายสินไม่มีอะไรเลย มีแค่ปืนกระบอกเดียวที่เหน็บไว้ที่เอว แล้วก็ผูกผ้าขาวม้าพันเอาไว้ หัวหน้ากลุ่มโจรจึงพากันคิดว่า นายสินคงต้องมีของดีติดตัวอย่างเช่นพวกเหล็กไหล ถ้าไม่มีของดีติดตัว ป่านนี้เวลาไปปล้นใครคงถูกยิงตายไปนานแล้ว วันหนึ่ง หัวหน้านายโจรกลุ่มนั้นได้มาถามกับนายสินว่า เฮ้ยบักสินเองมีของดีอะไรติดตัวบ้างวะมึงถึงรอดมาได้ทุกครั้ง ไม่เห็นมึงแขวนพระอะไรสักองค์มึงมีเหล็กไหลหรือเปล่าวะ ไม่มีหรอกลูกพี่ผมก็ตัวเปล่าๆคนหนึ่ง เฮ้ยกูไม่เชื่อหรอกเว้ยมึงต้องมีเหล็กไหลแน่ๆถ้ามีก็แบ่งให้กูหน่อยสิวะ นายสินกัดฟันข่มใจอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด เพราะการยืนพูดคุยอยู่ต่อหน้าของคนที่เคยฆ่าพ่อแม่ของตนนั้น ใจมันอยากจะกระโดดเข้าไปกัดกินก้อนเนื้อของมันทันทีทันใด แต่ก็ต้องข่มความรู้สึกนั้นเอาไว้รอจังหวะดีๆเสียก่อน และในที่สุดก็เข้าทาง เมื่อไหร่โจรคู่กรณีอยากได้เหล็กไหลนายสินก็จะใช้คนลวงว่าจะแบ่งให้ ทั้งๆที่ความจริงนั้นตนเองไม่มีเหล็กไหลใดๆ แม้การออกปล้นแล้วรอดมาได้ทุกครั้งนั้น ตัวเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมตัวเองถึงรอดมาได้ บางครั้งก็ได้ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่นายสินก็พ้นจากคมกระสุนมาได้ทุกครั้ง เมื่อหลุมพรางที่นายสินได้สร้างเอาไว้ หัวหน้าโจรผู้อยากได้เหล็กไหลก็ติดกับดัก การแก้แค้นให้กับครอบครัวของตนก็ได้ดำเนินขึ้น แม้พวกโจรพวกปล้นจะมีความระวังภัยเยี่ยงเสือแต่คำว่าชีวิตย่อมมีช่องว่างเสมอ แล้ววันนั้นโอกาสก็มาถึงกับการที่รอคอยมานานหลายปี เหมือนอย่างสุภาษิตเขาได้กล่าวไว้ว่า10 ปีแก้แค้นยังไม่สาย เมื่อนายสินได้แก้แค้นอย่างสมใจแล้วหลังจากที่เก็บงำฝังลึกอยู่ภายในใจมาหลายปี ไฟแห่งความแค้นที่ลุกโชนสุมอก นึกถึงภาพแห่งการสูญเสียทีไร ใจมันก็ทุกข์ระทมทุกครั้ง บางครั้งนายสินต้องถามตัวเองว่า จะมีใครบ้างหนอที่พอจะชี้ทางสว่างให้กับตัวเอง ให้ได้เดินออกจากเส้นทางที่มืดมิดนี้ได้ แม้การได้แก้แค้นจะทำการจนสำเร็จ แต่จิตใจก็ยังร้อนรุ่มอยู่ไม่ขาด ทั้งๆที่เมื่อก่อนเคยคิดว่า หากได้แก้แค้นคงจะโล่งใจ เหมือนยกภูเขาลูกใหญ่ๆออกจากอก แต่พอได้กระทำการจนสำเร็จสมดังใจ ไฟแห่งความทุกข์มันยังสุมซวงอยู่เหมือนเดิม ต้องคอยหวาดระแวงพวกเดียวกัน ไหนจะต้องหวาดระแวงเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ซึ่งตอนนี้ชื่อของนายสินก็ได้อยู่ในบัญชีดำไปซะแล้ว คงต้องคอยหลบๆซ่อนๆเคลื่อนย้ายที่อยู่ตลอดเวลาไม่ให้ใครจับได้ว่าตนนั้นได้อยู่แห่งหนไหน ความเป็นโจรความเป็นเสือเป็นนักเลงมันฝังเข้ากระดูกดำไปแล้ว นายสินไปอยู่ที่ไหนก็ปล้นเขากินไปที่นั่น การเลี้ยงชีพด้วยวิธีที่เบียดเบียนผู้อื่นจนเป็นวิสัยกลายเป็นความเคยชินกลายเป็นงานของตนไปแล้ว ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีถูกฝังกลบด้วยความอยาก กลายเป็นคนอยู่ในวังวนที่มืดมิด ความถูกความผิดมองหาไม่เห็นมีแต่ความสะใจสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้น บุญวาสนาหรือวิบากกรรมใดที่ต้องทำให้เขาตกมาเป็นอย่างนี้ นายสินจอมโจรใหญ่เมื่อไม่มีก๊กโจรที่เป็นอดีตศัตรูกัน ก็ยิ่งได้ใจฮึกเหิม ยิ่งในก๊กโจรที่เขาเล่าลือกันว่า นายสินเป็นผู้จัดการหัวหน้าใหญ่ของชุมโจร ซึ่งในอดีต นายโจรคนนั้นไม่มีใครเลยที่จะกล้าเข้าต่อกร แม้แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองยังยึกยึกจักจัก แต่นายสินคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กับจัดการนายโจรผู้นั้นได้อย่างง่ายดาย โจรผู้ยิ่งใหญ่สิ้นชื่อเยี่ยงหมาขี้เลือน นี่แหละหนาพระท่านว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมสนอง ยามใดที่กรรมยังไม่สนองอย่าพึ่งยิงพยององอาจ เพราะไม่มีใครต้านอำนาจกรรมได้ ผู้ตกอยู่ในวิบากกรรมเหมือนยืนอยู่กลางพายุฝนห่าใหญ่ แม้เม็ดฝนจะตกลงมาแค่เพียงเม็ดเล็กๆแต่นับเป็นล้านล้านเม็ด ก็ทำเอาคนที่ยืนตากฝนอยู่นั้นเปียกปอนไปได้ ร่มไม้ใบบังหลังคากันฝน คนสามารถสร้างขึ้นมาป้องกันตัวเองได้ แต่คำว่ากรรม เราจะใช้อะไรล่ะ ที่พอจะมุงบังกรรมนั้นได้ จะมีใครบ้างเอ่ยที่จะมีปัญญาพอที่พอจะพาตนหลุดพ้นออกจากวัฏจักรนี้ได้ นายสินนายโจรผู้ยิ่งใหญ่ยังคงเลี้ยงชีพด้วยการปล้นเขาชีวิตที่หลงผิดเดินเข้าสู่ขวากหนาม ในวันข้างหน้าจะเป็นจะตายอย่างไร ไม่มีใครรู้ เรื่องราวนิยายธรรมหลวงพี่สินยังคงดำเนินไปอีกหลายบทหลายตอน สำหรับในตอนนี้แอดมินก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ แล้วจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่ในตอนต่อไปนะครับ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วค่อยพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ